ขั้นตอนจากที่เราทำสีเสร็จแล้วนะครับผมเมื่อสีแห้งแล้วแลกเกอร์แห้งแล้วนะครับผมตัวรถเนี่ยฮะก็จะไปอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้นะฮะณ station นี้นี่คือพื้นที่ขัดเก็บงานนะครับผมเก็บรายละเอียดชิ้นงานนะครับผมโดยช่างขัดของเราครับผมก็จะเก็บเม็ดฝุ่นต่างๆที่มันออกมาเพื่อให้มันเรียบเนียนไปกับตัวรถนะครับผม หลังจากขัดแล้วนะครับผมรถก็จะไปอยู่ที่ล้างรถจากนั้นก็เข้ามาที่อุโมงค์ไฟ เพื่อ QC อีกทีหนึ่งครับผม ก็อย่างอุโมงค์ไฟที่เราเห็นนี่นะฮะไฟที่ส่องเข้ามาในตัวรถนี่นะครับผมมาช่วยให้เราดูเรื่องสีของรถเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็จะเห็นจุดบกพร่องต่างๆงานเนี้ยดีไหมหรือจะต้องตีกลับไหมนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มตรวจสอบรถคันนี้กันเลยนะฮะว่ากระบวนการตรวจสอบของเรามีอะไรกันบ้างนะครับคันนี้นะครับผมเป็นรถซ่อมหนักเบื้องต้นนะฮะเราจะดูเรื่องสี แล้วก็การประกอบนะครับผมว่าสีที่ออกมาจากห้องพ่นเนี่ยแลกเกอร์เป็นยังไงสีเหมือนกันไหมหรือว่ามีเม็ดฝุ่นในชั้นสีไหม ถ้าหากมีเม็ดฝุ่นหรือว่าอะไรที่มันสะดุดตาเนี่ยฮะหรือว่ามันผิดแปลกไปจากตัวรถเดิมเราก็จะส่งกลับไปให้ทางช่างเขาช่วยแก้ไขเนาะจะเป็นต้องการขัดใหม่หรืออาจจะต้องทำสีใหม่อันนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการของตรงนั้นอีกที ชิ้นนี้นะฮะเปลี่ยนแผงกระบะนะครับผมแผงกระบะเนี่ย ฝั่งซ้ายเปลี่ยนใหม่นะครับผมเราก็ไล่ดูเม็ดสีนะครับผมด้วยอุโมงค์ไฟเนี่ยแสงมันค่อนข้างที่จะพออยู่แล้วเราก็ ตรวจเช็คตามสีไล่กันไปเรื่อยๆทั้งชิ้นนะครับผมว่ามีเม็ดสีไหมมีเม็ดฝุ่นอยู่ในชั้นสีไหมนะครับผมและก็เรื่องระยะห่างของการประกอบช่องไฟต่างๆนะครับผม จากที่ตรวจเช็คแผงกระบะซ้ายไปเมื่อกี้นะครับเราจะตรวจเช็คตามใบสั่งซ่อมนะครับผมทาง SA ของเราเนี่ยจะต้องมีใบเนี้ยออกมาตรวจเช็ครถทุกครั้งนะครับก่อนที่จะส่งมอบเพื่อให้ได้เทียบกันว่าเราทำงานชิ้นไหนไปหรือว่าเปลี่ยนชิ้นไหนไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อกันเลยนะฮะคันนี้นะครับผมจากเปลี่ยนแผงกระบะนะครับเปลี่ยนประตูหน้าซ้ายและประตูหลังซ้ายนะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยฮะเราก็มาดูเม็ดสี ดูสีดูแลกเกอร์นะครับผมว่าสีเหมือนไหมหรือว่ามีเม็ดฝุ่นอยู่ในชั้นสีไหมแล้วก็ดูช่องไฟนะครับผม ลองเปิดดูการใช้งานนะครับผมใช้งานได้ปกติไหม เปิดแล้วประตูหย่อนไหม อย่างคันนี้ปกตินะครับผมอย่างสีนี้โอเคผ่านนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปนะครับผมเป็นบังโคลนหน้าฝั่งซ้ายนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ยืนระยะให้ห่างนะครับผมเพื่อดู สีของชิ้นงานนะฮะว่ามันเหมือนกันไหม ถ้าเทียบด้วยสายตาแล้วเนี่ยถ้ามันผ่าน ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม จากที่เราตรวจเช็ครถในอุโมงค์ไฟไปแล้วนะครับผมพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่งมอบรถนะครับจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะแจ้งให้ลูกค้ามารับรถนะครับผม เอกสารในการรับรถนะครับผมลูกค้าจะต้องเตรียม ใบนัดหมายรับรถที่เราได้มอบไว้ให้ตั้งแต่แรกนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้สะดวกมาเองนะครับผม เตรียมชุดมอบอำนาจมาแล้วก็บัตรประชาชนมาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากศูนย์ซ่อมสี ISUZU LAMPANG ไว้ด้วยนะครับผม ทางศูนย์เรานะครับมีอุปกรณ์ใหม่ที่ครบครันและช่างที่มีฝีมือพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านครับผม